สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะคุณพ่อก็กำลัง อ่าเขาเรียกว่า ดี ไอ วาย นะคะ เตียงนอนเพิ่มเติมนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ นี่นะคะ เราจะขยายนะคะ ปกตินะคะ เตียงไอ ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นแค่ มุมนะคะ ที่เป็นแบบโซฟานะคะ แต่ตอนนี้เราจะปรับให้มันเป็นที่นอน เอ่อ ได้ด้วยนะคะ คุณพ่อก็กำลัง วัดนะคะ นี่นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน ก่อนที่เราจะใส่แผ่นไม้นะคะ เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ เก้าอี้นั่งอ่ะทุกคนนะคะ เป็นรูปตัว L นะคะ นี่ ก็เดี๋ยวอย่างที่เคยพูดนะคะ ว่าเราก็จะให้ช่างนะคะ เขาทำเบาะขึ้นมานะคะ อ่า แล้วก็เอามาวางนะคะ ก็สามารถเป็น ที่นั่งได้นะคะ เวลาที่แบบเดินทางไกลๆเนี่ยก็นอนได้หลายคนค่ะทุกคน นี่นอนนั่งได้หลายคนนะคะ เห็นไหมอันนี้คือในส่วนของแผ่นไม้นะคะ ที่คุณพ่อเอามา ประกอบนะคะ เป็นเตียงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังวัดนะคะ ความสูง นะคะ ความยาวอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ก็ ขณะที่เรานะคะทำในส่วนของด้านในนะคะ ของด้าน ของทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ด้านในเราก็เก็บเอามากองไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ผ้านะคะ คลุมเอาไว้นะคะกันขี้ฝุ่นนะคะ น้องขันห้านะคะ ก็เดินไปเดินมาตรงนี้เนาะ เมื่อไหร่บ้านจะเสร็จนะ ผมอยากจะนอนในรถบ้านแล้วอะไรอย่างนี้ ขันห้านะคะดู อ๋อเดินตามแล้วนั่นน่ะ
ไปลูก ไป
ใบไม้นะคะท่านผู้ชมก็ร่วงเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็ มันก็จะร่วงอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ คุณแม่ก็จะกวาดสักนิดนึงนะคะ กวาดกวาดทุกวันอ่ะทุกคนกวาดแบบเกือบทุกวัน แต่ก็ร่วงนะคะ ทุกวัน เนาะ ก็กวาดไปค่ะเหมือนเป็นการออกกำลังกาย อันนี้เดี๋ยวคุณพ่อไปเอาสีนะคะ เดี๋ยวเอาสีมาทานะคะท่านผู้ชม เอาซิลิโคนไม่ใช่เอาสีนะคะ เออ พ่อเดี๋ยวพ่อไปซื้อซิลิโคนใช่ไหม
ครับ
โอเค ไปเลยพ่อ พ่อไม่เอาน้องขันห้าไปด้วยเหรอ
ไม่
เอาน้องขันห้าไปด้วยไป
เดี๋ยวเขาจะตื่น
เหรอ เดี๋ยวท่านผู้ชม โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอ่อไปซื้อซิลิโคนนะคะมาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำในส่วนของ อ่าบนรถบ้านนะคะ ขันห้าเฝ้าบ้านนะลูกนะ โอเคไหม ซิลิโคนนี่มันแห้งไวนะคะทุกคน ทุกคน จากตอนแรกนะคะ เราตั้งใจจะ ดี ไอ วาย นะคะในส่วนของ เตียงนะคะ เพิ่มนะคะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้นะคะ เราก็ได้รื้อแผ่นไม้ตรงนี้ออกแล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะ เพราะว่าเรากลัวว่า มันจะเป็นเชื้อรานะคะ เราก็เลยรื้อแผ่นไม้ออกนะคะ แล้วก็เลย ทาสีนะคะกันสนิมนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สีกันสนิมนะคะ เพื่อที่จะป้องกันเชื้อราด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันสนิมด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บนะคะ สีแห้งเราก็จะเอาแผ่นไม้มาใส่เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม เห็นไหม ได้ทำก็รื้อไปเลยค่ะท่านผู้ชมนะ มีโอกาสได้แบบ แก้ไขก็แก้ไขนะคะ ทีเดียวเนาะ เดี๋ยวรอให้สีแห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อเติมนะคะ ในส่วนของที่นอนนะคะ อีกรอบหนึ่ง โอเค ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็กำลัง เชื่อมซิลิโคนนะคะ รอยอุด ช่องว่างต่างๆนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็ต้องอุดตาม ร่องต่างๆนะคะ เพื่อความสวยงาม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม คุณพ่อเป็นสารพัดช่างนะคะตอนนี้ พอไหมพ่อซิลิโคนอ่ะ
ตรงนี้น่าจะพอ เดี๋ยวมันต้องได้ เอาไปใส่ที่อื่นมันต้องใช้อีกหลอดอยู่แล้ว แต่นี่
เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าสีพื้นเนี่ยมันแห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาแผ่นไม้มาใส่เหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ต้องแก้ปัญหาในส่วนของ เอ่อพื้นนี้ก่อนนะคะ ให้มันเรียบร้อยมันจะได้ไม่ต้องมีเชื้อรานะคะ แล้วก็พื้นจะได้ไม่เป็นสนิมด้วยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม หลังจากที่คุณพ่อนะคะ เอาซิลิโคนนะคะ ยาขอบนะคะ พวกนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณพ่อก็เอาสีนะคะ ที่กันสนิมนะคะ กันฝุ่นนะคะ มาทานะคะ นี่ ตอนนี้ทาหมดแล้วนะคะ จากตอนแรกทาแค่แผ่นเหล็กใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณพ่อก็ทาในแผ่น ไม้ด้วยนะคะ ทาเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จนะคะ แห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มาทำในส่วนของเตียงนะคะ แล้วก็เอาแผ่นไม้นะคะ มาใส่ ประกอบเหมือนเดิมให้มันสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ก็สภาพมันจะเป็นอย่างนี้เลย ตอนนี้นะคะ สีก็ยังไม่แห้งนะคะ ทุกคน ก็ต้องรอพรุ่งนี้นะพอเนาะ
ครับ
นะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันนะคะ กับการใส่แผ่นไม้ แล้วก็กับการเอ่อทำเตียงนอนนะคะ
ใช่
อ่า ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านผู้ชมก็เรามาดูกันเนาะ
ครับ
ว่าออกมามันหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ นอกจากว่าเราจะทำเตียงนอนตรงนี้นะคะ อย่างที่อธิบายไปเนาะ เราก็จะทำเตียงนะคะ เพิ่มเติมอีกก็คือเป็นเตียงแบบที่พับเก็บได้นะคะ เป็นแบบเตียงแบบรถไฟอ่ะท่านผู้ชมนะคะเออ
อื้อหือ
เพราะว่า เออเราจะได้แบบนอนกันหลายคน บางทีเราไปเดินทางอะไรเงี้ยนะคะ ไปสถานที่ต่างๆที่ไม่สะดวกในการกางในส่วนของ เอ่อ ด้านข้าง ด้านท้ายอย่างเงี้ยนะคะ แบบมีลูกไปด้วยก็สามารถแบบนอนกันคนละที่ได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ พ่อแม่ก็นอนข้างบน ลูกก็นอนกันแบบตรงนี้นะคะ คนละคนอะไรเงี้ย หรือว่าถ้ามีเพื่อนของลูกมาก็สามารถปูที่นอนตรงนี้ได้อีกเนาะพอเนาะ
ครับ
อ่า นะคะ เราก็ทำเผื่อเอาไว้นะคะ เพราะว่าเรานะคะก็ปีใหม่เนี่ยนะคะ เราจะเดินทางไปเชียงรายนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ไปเชียงรายเสร็จนะคะ เราก็ยังจะมีโครงการนะคะ ที่จะเดินตามฝันอีกก็คือเดินทางไปทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้กรุงเทพนะคะ อีสานอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เราก็ยังจะต้องเดินตามฝันต่อไปนะคะตราบใดที่เรายังแบบมีแรงนะคะ มีกำลังนะคะ ในการแบบเดินตามฝันอยู่เนาะ อืม นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเราทำเพื่อที่จะ เอ่อ เอาไว้แบบตอบโจทย์ในการแบบใช้งานอะไรอย่างงี้เนาะ เนี่ยท่านผู้ชมก็ทำไปทำมานะคะ มันก็ยังเก็บรายละเอียดนะคะ ไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่ารถบ้านคันนี้เราทำกันเองนะคะ เราไม่ได้จ้างช่างนะคะ มันอาจจะไม่ได้สวยหรูเลิศอลังการนะคะ เหมือนที่เป็นช่างที่เป็นแบบเขามีประสบการณ์ใช่ไหมพ่อ
ครับ
เออ แต่นี่เราคือแบบเราทำกันเองอ่ะทุกคนนะคะ ออกแบบกันเองแล้วก็ทำกันเองนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ อืม อันไหนที่แบบจะเพิ่มเติมหรืออันไหนจะแก้ไขเราก็ค่อยแก้ไปนะคะ แต่สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มันก็คือ คุณแม่ก็ชอบแหละนะคะ ชอบรถบ้านๆเนี้ยนะคะ ไม่ต้องแบบเลิศหรูอลังการนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เรา เอ่อ ปรารถนานะคะ ในหัวใจของเราก็คือ เอ่อ ความสุข ความสบายใจ ความสงบ ใช่ไหม
ครับ
เออ นะคะ ก็อยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะ ขอให้มันแบบสบายใจ ให้มันแบบเอ่อ มีความสุข ให้มันสงบอะไรเงี้ยนะคะ อืม รถบ้านคันนี้ก็ออกแบบมาให้มันเข้ากับจริตนะคะ จริตคุณแม่ก็คือต้องการให้มันเป็นแบบออกแนวชนบทนะคะ ออกแนวแบบว่าลูกทุ่งนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนมันมันสื่อถึงความรู้สึกนะคะ ภายในใจนะคะ แบบเราพร้อมที่จะแบบเหมือนเราเรายืมอาศัยทรัพยากรในโลกเนี้ยมาใช้แค่ชั่วคราว แล้ววันหนึ่งเราก็ต้องคืนนะคะ ทรัพยากรเหล่านี้ให้กับโลกใบนี้นะคะ เราไม่สามารถที่แบบติดตัวเราไปอะไรเงี้ย มันเป็นกุศโลบายอะทุกคนนะคะ ที่คุณแม่แบบ เอ่อ
ต้องต้องการให้มันเป็นอย่างนี้แหละทุกคนเออพูดไปแต่มันก็ <laughs> มันก็ลึกซึ้งเกินไปเนาะโอเคค่ะนะคะก็วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ชมนะคะอัปเดตกันแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะถ่ายคลิปให้ดูใหม่ว่า มันจะไปถึงไหนแล้วเนาะเตียงออกมามันทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงพื้นจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยรอรอติดตามกันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะจะได้เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนตายายนะคะกับการทำรถบ้านนะคะกับการเดินตามฝันในวัยเด็กกับการท่องเที่ยวไปทุกที่ที่อยากจะไปนะคะ อ่าโอเคสุดท้ายแล้วนะคะอยากจะให้คุณพ่อฝากอะไรบ้างอะ
ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ
จ้า
ครับ
ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพคนรอบข้างด้วยนะคะคุณแม่กับคุณพ่อนะคะก็จะดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวแล้วก็จะแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ความรักดีๆอย่างเงี้ยให้กับทุกคนตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายครับ
จ้ะสียังไม่แห้งนะคะจะต้องแบบรอก่อนตอนแรกก็กะว่า จะทำต่อเลยอะไรเงี้ยโอเคแต่ว่ารอให้แห้งก่อนนะพ่อเนาะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเราใช้หีเออสีแห้งไวอ่ะ
เนี่ย ใช่
มันมันจะกร่อนไว
ใช่
แต่ถ้าต้องให้สีแห้งช้าอย่างเงี้ยสีมันจะไม่ค่อยจะลอก
ใช่ค่ะท่านผู้ชมสีอันนี้ไม่ลอกนะแล้วก็มันเป็นสีแบบคล้ายๆขัดมันเนาะ
ครับ
แล้วมันไม่ฝุ่นไม่เกาะด้วยนะคะ
มันเงา
ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะเนี่ยมันยังไม่แห้งนะผู้ชม
แต่ถ้าเป็นสีอุตสาหกรรมเนี่ยมันแห้งไวมากเลย แต่มันกร่อนไว
ใช่มันหลุดเนาะมันลอก
หลุดหลุด
เนี่ยเห็นไหมคะยังไม่แห้งเลย จิ้มยังติดมือโอเคพ่อ
ครับ
นะเดี๋ยวพ่อก็ลงทางนู้นเลยเด้อ
ครับ
ก็เดินตรงนี้ไม่ได้เพราะมันมันจะติดเท้า
ครับ
บ๊ายบายค่ะ